เกิดใหม่ในต่างโลกเพื่อเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ตอนที่ 5 และตอนที่ 6 ศิษย์จุนหลิงผู้นี้เจ้าขอรับใช้ท่านบุตรศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดอนุญาตให้ข้าได้ดูแลบุตรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถอะ เอ๊ะ นั่นมันจุนหลิงหลงนี่นา เห็นได้ชัดเลยว่าแม้แต่นายน้อยซวนเจียนก็ยังอยากได้นางมาติดตามเป็นการส่วนตัว แต่นางคิดอยากจะเหยียดหยามนายน้อยซวนเจียนอย่างนั้นเหรอ ทำไมกันล่ะ ทำไมเจ้าถึงอยากจะมารับใช้ข้ากัน ในตอนที่เจ้าคุกเข่าลงแม้ว่าทุกอย่างนั้นจะเงียบ และข้าก็ได้ยินเสียงถึงลมหายใจของทุกคนราวกับว่าพวกเขาทุกคนบอกข้าว่าเจ้าคือความภาคภูมิใจของสวรรค์ และยังบอกกับข้าอีกว่าเจ้าเกิดมามีจิตใจที่มีประสาทสัมผัสที่ยอดเยี่ยม หากบุคคลใดที่มีพรสวรรค์เป็นเลิศดังกล่าว และยังไม่ถึงจุดจบก่อนวัยอันควรเหล่าคนเหล่านั้นก็จะกลายเป็นป่าที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน หากเจ้านั้นถูกลิขิตให้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ แล้วเหตุใดเจ้าจะต้องอยากติดตามข้าด้วย ท่านไม่รู้จริงๆ หรือว่าท่านกำลังทดสอบจิตใจของข้ากัน ฮึนางนั้นเป็นคนจากตระกูลสาขาย่อยของพวกเรา ในฐานะสมาชิกของตระกูลสาขาย่อย นางมีทรัพยากรเพียงน้อยนิดเท่านั้น และมีสายสัมพันธ์เพียงไม่กี่อย่างกับพวกเรา หากว่านางต้องการที่จะไปถึงจุดสูงสุดได้ นางจะต้องสร้างความสัมพันธ์กับตระกูลสาขาหลักอย่างพวกเราให้ได้ สาวน้อยคนนี้มีความเฉลียวฉลาดยิ่งนัก นางตระหนักได้ทันทีว่าหลานชายของข้ากำลังถูกกำหนดให้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต นั่นเป็นเพราะว่าลำดับชั้นของตระกูลเรา ข้าเพียงแค่โชคดีที่เกิดมาอยู่ในตำแหน่งของตระกูลหลัก ข้าเข้าใจแล้วนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เจ้าต้องการที่จะติดตามข้าสินะ ย่อมได้ข้าขอยอมรับเงื่อนไข แต่ว่าเจ้าจะต้องเสิร์ฟชาให้ข้า เทน้ำ ซักเสื้อผ้า ผ้าห่ม พับผ้าให้ข้า แล้วคอยเป็นเพื่อนเล่นกับข้าตอนที่ข้าเบื่อ ถ้าหากว่าเจ้าสามารถทำมันได้ ข้าจะให้ทรัพยากรทั้งหมดที่เจ้าต้องการ ลิงหลงผู้นี้ยินดีที่จะติดตามบุตรศักดิ์สิทธิ์แม้จะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวเพียงใด หรือแม้จะต้องตายก็ตาม เอาล่ะเอาล่ะข้าเข้าใจแล้ว พวกเราไปกันเถอะกลับไปที่วังของจักรพรรดิสวรรค์กัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเสี่ยวเหยาไม่ใช่ว่าหลานเอาสิทธิพิเศษนี้ของปู่ให้คนอื่นหรอกหรือ ไม่ไม่ไม่ท่านปู่หยุดล้อเล่นได้แล้ว เมื่อเทียบกับท่านปู่ที่มีแต่กล้ามแล้ว หญิงสาวย่อมดีกว่าอย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะ นี่หลานพูดอะไรออกมากัน นั่นเขาคงไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นไรพวกเราไปตามทางของพวกเรากันเถอะ พรุ่งนี้เช้าหวังว่าเราจะไม่ถูกไล่ออกจากตระกูลจุนเพียงเพราะว่าก้าวเข้ามาด้วยเท้าซ้ายก่อนหรอกนะ ข้าจะต้องรีบนำเรื่องนี้ไปแจ้งนายน้อยซวนเจียน หยุด หลานชิงหยาเจ้าน่าจะรู้ว่านายน้อยซวนเจียนนั้นกำลังอยู่จากความสันโดษไม่ควรที่จะรบกวนนายน้อยในตอนนี้ แต่ว่ามันมีเรื่องใหญ่บางอย่างเกิดขึ้นแล้วนะ มีเด็กคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าจุนเซียวเหยา สามารถทำลายระดับโบราณขั้นสูงสุด แล้วก็จุนหลิงหลงน่ะ ก็เลือกที่จะติดตามเขา ถ้าพวกเราไม่แจ้งนายน้อยซวนเจียนให้เร็วเข้าหรอก็ เรื่องนี้ให้นายน้อยตัดสินใจเอาเองละกันหลังจากที่เขาออกมาจากความสันโดษข้าพนันได้เลยว่านางคงไม่ได้ต้องการอะไรเพียงต้องการยั่วยุจุนหลิงหลงและถูกตบหน้ากลับมา และตอนนี้นางกำลังต้องการไปหานายน้อยเพื่อบ่นเรื่องนี้ นี่พวกเจ้าห้ามอะไรกันอยากมีเรื่องอย่างนั้นเหรอ พลังวิญญาณนี่มัน นายน้อยซวนเจียน นายน้อยซวนเจียนได้ออกจากความสันโดษแล้ว นายน้อยซวนเจียนในที่สุดท่านก็ออกมาจากความสันโดษ เจ้าคือชิงหยาสินะ เจ้ามาที่นี่ด้วยตนเองเพื่อต้อนรับข้าที่สามารถออกจากความสันโดษโดยเฉพาะเลยอย่างนั้นเหรอ นายน้อยซวนเจียนเจ้าสองคนนี้มันขัดขวางข้าไม่ให้เจอท่าน ท่านไม่คิดหรือว่าพวกเขาน่ะทำเกินไป พวกเขานี่แย่มากจริงๆเลยนะ เอาล่ะพวกเจ้าสองคนตบหน้าตัวเอง20 ครั้ง ขอรับ แล้วใครกันล่ะที่ทำให้เจ้าไม่พอใจเจ้าถึงดูเศร้าโศกยิ่งนัก ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าจุนหลิงหลง ในตอนนี้ท่านคงยังไม่รู้แต่ว่าจุนหลิงหลงน่ะเริ่มไปติดตามเด็กเหลือขอที่หยิ่งผยองมากคนหนึ่ง ชื่อของเขาดูเหมือนว่าจะชื่อจุนเสี่ยวเหยา มันเหมือนกับว่าเขากำลังทำให้ชื่อเสียงของท่านเสื่อมเสียเลยล่ะ เจ้าคงไม่ได้ไปตะโกนชื่อของข้าต่อหน้าจุนเสี่ยวเหยาใช่ไหม ที่เจ้าพูดมานั้นมันเรื่องจริงสินะ จุนเสี่ยวเหยาหลานของผู้นำตระกูล และเทพธิดาแห่งตระกูลเจียง ซึ่งได้รับการชื่นชอบจากบรรพบุรุษรุ่นที่ 18 ให้ตายเถอะ ถ้าหากว่าเราทำให้เขาขุ่นเคือง เราอาจจะสูญเสียตำแหน่งลำดับที่ 10 ของเรา เราจะต้องไปขอโทษเขา ไม่เลวเลยนี่เสี่ยวเหยาหลานของข้าแม้ว่าอายุยังน้อยกลับกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์เลยทีเดียว ตอนนี้หลานก็คงมีหญิงงามคอยติดตามหลาน หลานคงไม่ต้องการปู่อีกแล้วสินะ จะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงข้าก็ยังคงเป็นสมบัติชิ้นเล็กๆสุดที่รักของท่านปู่เสมอ เอาล่ะเอาล่ะเลิกทำตัวแสนรู้ได้แล้ว สิ่งที่ปู่อยากรู้ในวันนี้ก็คือหลานได้ใช้เทคนิคอะไรกันกับอนุสาวรีย์ไทหยู นั่นน่ะเป็นเคล็ดวิชาเล็กๆน้อยๆที่ถูกเรียกว่าคชสารศักดิ์สิทธิ์คชสารศักดิ์สิทธิ์คืออะไรทำไมปู่ไม่เคยได้ยินมาก่อน มันเป็นเทคนิคที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าถ้าหากว่าเราเชี่ยวชาญแล้ว เราจะสามารถแปลงร่างเป็นคชสารศักดิ์สิทธิ์โบราณได้ แม้กระทั่งอัญเชิญประตูอเวจีและสั่งให้อสูรมารแห่งนรกมาต่อสู้เพื่อเราได้ มันทรงพลังขนาดนั้นเชียวอย่างนั้นหรือ มันคงไม่ได้เสี่ยงต่อการถูกพวกอสูรมารครอบครองจิตใจใช่ไหม หลานคิดว่าไม่นะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นการดีที่หลานทุ่มเทความพยายาม เมื่อหลานอายุครบ10 ขวบ พวกเราจะจัดงานฉลองอันยิ่งใหญ่ให้กับหลาน ในเวลานั้นอำนาจมากมายตระกูลโบราณและก็กลุ่มอำนาจสูงสุดของอาณาจักรเซียนแห่งสวรรค์จะเข้าร่วมด้วยกันทั้งหมด และเมื่อวันนั้นมาถึงเราจะเปิดเผยตัวตนลำดับที่ศูนย์ของหลานสู่อาณาจักรเซียนให้เป็นที่รู้จักกัน นั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยของหลาน ขอแสดงความยินดีกับ host ตำแหน่งเช็คอินใหม่ได้รับการเปิดแล้ว โปรดเช็คอินที่งานเลี้ยงวันเกิดตอนอายุ10 ขวบ หือ งานฉลองเมื่อตอนเราอายุ10 ขวบ นั่นหมายความว่าเราต้องรอ7 ปีอย่างนั้นหรอ กรอบเวลานี้มันคงไม่นานเกินไปใช่ไหม รูปแบบของการเช็คอินเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่นะ บุตรศักดิ์สิทธิ์นายน้อยซวนเจียนแห่งพระราชวังจักรพรรดิสวรรค์มีเรื่องต้องการที่จะพูดคุยกับนายน้อย อยู่ดีๆเจ้าโผล่มาแบบนี้ข้าก็ตกใจหมดสิ นี่เจ้าคงไม่ได้คิดทำตัวสบายๆเหมือนอยู่บ้านหรอกนะ ฮะท่านไม่ได้บอกว่าให้ข้าสามารถดูแลสถานที่นี้ให้เหมือนบ้านของข้าเอง และทำตัวให้สบายใจอย่างนั้นหรอ ช่างมันเถอะแต่เจ้าบอกว่ามีคนต้องการพบข้าสินะ จุนส่วนเจียนนั่นเป็นใครกันนะ เขาคือนายน้อยที่หลานชิงหยาคอยติดตามอยู่ และเขาก็เป็นคนในตระกูลเดียวกับนายน้อย จะคิดว่าเขาเป็นพี่ชายของนายน้อยก็ได้ แล้วหลานชิงหยานี้คือใครกันล่ะ ก็เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนั้นที่ส่งเสียงดังอย่างน่าเหลือเชื่อนะ อ๋อ เป็นนางนี่เองตอนที่เจ้าบอกว่าคนที่ส่งเสียงดังอย่างไม่น่าเชื่อ ข้าก็รู้ได้ทันทีเลยล่ะว่าเป็นใคร แล้วจู่ๆพี่ชายจากตระกูลนี้ต้องการอะไรจากข้ากันล่ะ ตัวของข้าก็ไม่กล้าตัดสินใจใดๆได้นายน้อย เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นพาข้าไปพบกับพี่ชายคนนั้นที ข้าได้ยินมาว่าผู้ติดตามคนหนึ่งของข้าได้แสดงพฤติกรรมที่ไม่น่าเหมาะสมอย่างเต็มที่และทำให้น้องชายของข้าขุ่นเคือง ดังนั้นในวันนี้ข้าจึงพานางมาขอโทษด้วยตนเองโดยเฉพาะด้วยสัญลักษณ์แห่งการอ่อนน้อมถ่อมตน ข้าก็หวังว่าน้องชายที่น่านับถือของข้าจะสามารถมีน้ำใจและให้อภัยเด็กสาวคนนี้ได้ เจ้าพูดอะไรของเจ้ากันการขอโทษด้วยสัญลักษณ์แห่งความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างนั้นหรือเจ้ามาหาข้าเพื่อแสดงอำนาจของเจ้าโดยเฉพาะและมาใช้ข้าเป็นข้ออ้าง
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อุ้ยจบตอนนี้นะครับ ตอนต่อไปน่าจะมีเหลืองแน่นอนนะครับ ระหว่างบุตรศักดิ์สิทธิ์กับนายน้อยซวนเจียนลำดับที่ 10 นะครับ มาเจอลำดับที่ 0 เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ไว้มาติดตามกันอีกที ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ